สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับ ก็วันนี้ทาง oatarthomecar ของเรามีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น BMW 320D นะครับ ตัวสปอร์ตปี 2014 ราคาอยู่ที่ 150,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 19,249 บาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่นะครับชื่นชอบนะครับในส่วนของตัวเจ้า BMW นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าโฉม F30 นะครับ หรือตัวซีรีส์ 3 นั่นเองนะครับ ก็สามารถนะครับแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตก็วันนี้นะครับทาง oatarthomecar ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้านะครับ เจ้านะครับ F30 หรือนะครับ 320D Sport ตัวปี 2014 คันนี้กันว่ามีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มจากตัวชุดด้านหน้านะครับ ดีไซน์กระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์แบบไตคู่นะครับ พื้นฐานด้านในสีดำนะครับ ตัดด้วยขอบคิ้วนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ดูสวยๆเลยเถิบมาในส่วนตัวชุดโคมไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัวชุดนะครับ แบบในส่วนของตัวตัดไฟตัดหมอกคู่หน้าด้านล่าง พร้อมกับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะครับ หรือในส่วนของตัว parking sensor รอบคัน แล้วก็ด้านข้างนะครับ ล้อจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ 17 นิ้ว มาพร้อมกับยาง 225 นะครับทับ 50 นะครับ R17 ตัวนี้ได้ยางใหม่เลย 4 เส้นนะครับ แก้มด้านข้างนะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ตัวสปอร์ตนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างแบบ LED มือเปิดประตูนะครับ ทั้ง 4 บานตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มือเปิดประตูคู่หน้า มาพร้อมระบบนะครับ อัจฉริยะควบคุมการเปิดปิดประตูนะครับ ผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยนะครับ แบบอัจฉริยะ แล้วก็ด้านบนหลังคาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ เจ้ารถยุโรป BMW เนี่ยฝาถังน้ำมันนะครับ จะอยู่ฝั่งด้านขวามือเรานะครับ ระบบเบรกช่วงล่างนะครับ หน้าดิสหลังดิสนะครับเถิบมาด้านหลังนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ เป็นแบบเส้นหรือที่เขาเรียกว่าแบบทูบนั่นเองนะครับ และที่สำคัญคันนี้ยืนยันเลยว่าเป็นตัว 320D มาพร้อมสัญลักษณ์โลโก้นะครับ ตัว 320D นะครับ แล้วก็มีระบบนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันก็คือ parking sensor นะครับ รอบคัน ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากๆนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา นะครับ รถต้องบอกเลยรถในส่วนของตัวระดับเกรดพรีเมียมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้า BM คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยสนใจยังไงลองแวะเวียนเข้ามาดูได้คันนี้เนี่ยภายในนะครับเป็นสีแดงดำนะครับดูสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารกันตามมาเลยครับ ตัวมือเปิดประตูมือเปิดฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับก็เวลาเปิดฝากระโปรงนะครับต้องดึง2ครั้งนะครับจะมีสัญลักษณ์บอกให้ นะครับ คันนี้ ตัวนี้จะเป็นหน้าห้องเครื่องของตัวเจ้า BM นะครับตัวซีรีส์3หรือตัว 320D นะครับแบบสปอร์ตนั่นเองนะครับตัว โช้ค ค้ำฝากระโปรงคู่หน้าก็มีมาให้ครบนะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว twin turbo นะครับ twin power turbo ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้านะครับคันนี้ที่ประมาณ 4,000 รอบต่อนาทีมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดพร้อมกับตัวปุ่ม Paddle Shift และที่สำคัญรถคันนี้นะครับหน้าตาเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับจากโรงงาน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารกันตามมาเลยครับ คันนี้เนี่ยภายในห้องผู้โดยสารนะครับตัวนี้ก็ถูกตกแต่งด้วยโทนสีแดงนะครับตัดกับลายคอนโซลดำนะครับดูสวยๆเลย เบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้านะครับเบาะหน้าฝั่งคนขับนะครับมาพร้อมกับ Memory Lock เบาะนะครับ2ตำแหน่ง นะครับ แล้วก็มีทั้งตัวปรับนะครับได้ไฟฟ้าได้8ทิศทางพร้อมกับปุ่มนะครับโอบกระชับในส่วนของตัวชุดเบาะด้วยนะครับต้องบอกว่าดีไซน์ภายในดูหรูมากนะครับสำหรับเจ้า BMW Series 3 หรือตัว 320D นั่นเองนะครับ สวิตช์กระจกประตูก็จะเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานมีในส่วนของตัวปุ่มม่านนะครับบังแดดหลังนะครับอยู่ที่บริเวณแผงสวิตช์นะครับควบคุม control ฝั่งด้านขวามือนะครับ หุ้มหนังนะครับแดงสลับดำดูสวยๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับ scuff plate ดูดิครับรถคันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ scuff plate ยังใสๆอยู่เลยนะครับ BMW ตัวสปอร์ตนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในกันตามผมมาเลย แล้วก็คันนี้นะครับปุ่มกดสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็เป็นแบบปุ่ม push start นะครับ มีในส่วนของตัวระบบนะครับ จะเป็นแบบ start stop engine ด้วยนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ก่อนรถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 100,000 นะครับ 114,783 กิโลเมตรนะครับต้องบอกว่าถือว่าโอเคเลยสำหรับเลขไมล์อย่างนี้นะครับรถ 6-7 ปีนะครับวิ่งเพียงแค่แสนโลผมถือว่าวิ่งอยู่ในเกณฑ์ประมาณกลางๆน้อยๆเลย นะครับ ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ แล้วก็ดีไซน์พวงมาลัยเห็นไหมครับพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้าน นะครับหุ้มหนังดำเดินด้ายตะเข็บแดงดูสวยๆมาพร้อมกับปุ่มควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับ บนที่ตัวชุดพวงมาลัย multifunction แล้วก็มีปุ่ม cruise control ล็อกความเร็ว นะครับพร้อมกับปุ่ม Paddle Shift สามารถปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบ multifunction ได้นะครับบริเวณฝั่งด้านขวามือผมนะครับก็ยังคงมีปุ่มปรับหรือควบคุมในส่วนของตัวระบบไฟ นะครับที่บริเวณฝั่งด้านขวามือผมนะครับ เถิบมานะครับบริเวณคอนโซลกลางด้านบนก็จะเป็นชุดหน้าจอนะครับจอ command หรือจอแสดงผลนะครับ แบบ display นะครับตัวนี้ ก็เป็นจอขนาดประมาณ7นิ้วนะครับตัวนี้ รองรับในส่วนของตัวชุด เครื่องเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น CD MP3 รองรับคลื่นวิทยุ FM AM นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่แผ่น รองรับคลื่นวิทยุ FM AM นะครับ มีในส่วนของตัวนะครับสามารถ เป็นในส่วนของตัวชุดระบบปรับอากาศนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น Air Auto นี่นะครับแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูเครื่องเสียงกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง นะครับ อันนี้ผมเปิดเพิ่มเสียงนะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียง ลดเสียงใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ8 speed นะครับตัวนี้เป็นเกียร์แบบจอยสติ๊กนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะครับเวลาถอยมันก็จะมีในส่วนของตัวนะครับเส้นกะระยะอยู่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับถ้าเวลาเราถอยมามันจะมีเส้นกะระยะให้ตรงนี้นะครับเป็นสีนะครับบอกเราว่าใกล้จะชนหรือยังนะครับก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นต่างๆนะครับ ในส่วนของตัวเจ้า จอ command ตัวนี้เนี่ยหรือจอ display ตัวนี้เนี่ยก็ยังคงมีฟังก์ชันนะครับสามารถเลื่อนนะครับปรับ ผ่านตัวชุดบริเวณคอนโซลตรงเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถเลื่อนอย่างเช่นต้องการเลื่อนเป็นนะครับเรดิโอนะครับก็สามารถกดเข้าไปหาคลื่นเป็นวิทยุ FM AM ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็หรือจะไปดูในส่วนของตัว ระบบอื่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้รองรับในส่วนของตัวชุดระบบนำทางแบบ Navigator รองรับแบบภาพ 3D ให้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวระบบเนขึ้นมาให้นะครับ ไอตัวนี้ลูกเล่นตรงนี้นะครับ เราก็มีคู่มือให้นะครับ อยู่ครบ นะครับเถิบมาที่บริเวณตรง นะครับ บริเวณคอนโซลเกียร์ก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำนะครับ เป็นช่องใส่เหรียญนะครับ มาให้ครบคัน นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดวางแบบนี้ได้ดูสวยๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญบริเวณข้างเกียร์นะครับ ก็จะมีโหมดนะครับ เป็นโหมดขับขี่อย่างเช่นโหมดนะครับ Eco Pro แล้วก็โหมดในส่วนของตัวสปอร์ตนะครับ สามารถนะครับปรับโหมดการขับขี่ได้ ถ้าเป็นโหมดแบบประหยัดนะครับ ก็จะเป็น Eco Pro นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านใดอยากจะขับแบบปี๊ดปาร์ตนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับโหมดสปอร์ตได้ ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันทั้งหมด 3 ฟังก์ชันนะครับ ถ้าเป็นโหมด Comfort ก็จะเป็นโหมดขับขี่ปกติแบบธรรมดาเดิมๆนะครับ แต่ถ้าอยากจะประหยัดก็จะเป็น Eco Pro นะครับ ส่วนถ้าอยากจะนะครับปีดปาร์ speed หรือเพิ่มอัตราแรงเร่งก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกฟังก์ชันนะครับในเรื่องของตัวการขับขี่ได้นะครับ ก็มีลูกเล่นนะครับมากมาย รวมไปถึงนะครับในส่วนของตัวนะครับสัญญาณนะครับ parking sensor นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดปิดเปิดนะครับ ถ้าไม่อยากฟังเสียงเตือนนะครับ ก็ปิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากจะขับขี่โดยที่ ป้องกัน safe ตัวเองก็เปิดโหมดตัวนี้ไว้นะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ ตัวนี้ออปชันเพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงลม Airbag ป้องกันการลื่นไถลนะครับ ควบคุมการทรงตัวมีครบหมดนะครับ แล้วก็ดีไซน์นะครับบริเวณเบาะนะครับ ก็ดูแบบสปอร์ตสีแดงนะครับ แล้วก็ดูดิครับพื้นที่ภายในดูกว้าง สะอาดเอี่ยมเลย นะครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นตัวตัดลดแสงแบบอัตโนมัติ มีไฟนะครับ เก๋งหรือไฟอ่านแผนที่ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ ม่านบังแดดเลื่อนนะครับ ไฟติดนะ ทั้งฝั่งด้านซ้าย แล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับ ไฟติดนะครับ ก็พูดง่าย ๆว่าสมบูรณ์แบบนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าอย่าช้านะครับ ลองแวะเวียนมาดูก่อนนะครับ ถ้าสนใจที่อยากได้ในส่วนของตัวเจ้า BM นะครับ ต้องบอกเลยครั้งหนึ่งนะครับ ในชีวิตนะครับ เราต้องมีสักคันนะครับ เป็นรถ หรูๆรถสปอร์ตนะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในเรื่องของการขับขี่ของเรานะครับ และที่สำคัญนะครับ ยังคงมีม่านบังแดดหลังไฟฟ้านะครับ ปิดให้นะครับ ดูดิครับ อันนี้ผมปิดเปิดนะครับ สวยๆเลยนะครับ มีระบบนะครับล็อกประตูที่บริเวณคอนโซลกลางนะครับ ตรงนี้สามารถล็อก กดล็อกกดปลดล็อกนะครับ ที่บริเวณตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ กับในส่วนของตัวชุดฟังก์ชันของตัวเจ้า BM นะครับ ตัวซีรีส์3หรือตัว 320D Sport คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดด้านหลังกันนะครับ ตามผมมาเลย อันนี้ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ก็ภายในนะครับ ดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญระบบปรับอากาศ แยกระหว่างตัวช่องลมนะระหว่างตัวด้านหน้ากับด้านหลังมาให้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวชุดช่องลมนะครับ มาให้แยกนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวตรงนี้ก็ยังมีจุด ที่ชาร์จไฟนะครับ 12 โวลต์ให้อีก 1 จุด ด้านหลังเบาะยังตึงๆ เห็นไหมครับ ยังไม่เคยใส่ของเลย นะครับสะอาดสะอ้านมาก บริเวณเบาะด้านหลังตรงกลางนะครับ ก็มีที่วางพักเท้าแขน มีช่องวางใส่แก้วน้ำให้ครบ นะครับ มีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กแบบ ISOFIX นะครับ ด้านหลังก็ม่านบังแดดไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญไฟเก๋งนะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะครับ ด้านข้าง นะครับ ตัวนี้แล้วก็ดีไซน์ออกมาค่อนข้างจะสวยเลยนะครับสำหรับตัวเจ้านะครับ BM Series 3 หรือตัวนะครับ 320D คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ตัวด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัวห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็ดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมนะครับ มีที่วางนะครับของ นะครับ และที่สำคัญในส่วนของตัวช่องเก็บของก็ยังมีนะครับ เป็นตัวเก็บซับกลิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าและที่สำคัญดูดิครับ เวลาเปิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกนะครับ ดันล็อกตัวนี้ให้ นะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะหล่นทับใส่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ปิดลงมา ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ย ดูดีมากๆนะครับ และที่สำคัญยังมีในส่วนของตัวป้ายสามเหลี่ยมนะครับ เวลารถเราเกิดเสียเราสามารถนะครับ เอาป้ายฉุกเฉินสามเหลี่ยมมากางได้ นะครับ สนใจยังไง นะครับ ก็ลองแวะเวียนนะครับ เข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถโอ๊ดอาร์ตโฮมคาร์ของเรานะครับ ก็ออกรถกับเรานะครับ เราฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง รวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ แล้วก็มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ตลอด 1 ปีเต็มนะครับ สนใจยังไงนะครับ ลองโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตครับ ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตฝากเจ้า BMW นะครับ ตัวซีรีส์ 3 ตัว 320D Sport นะครับ ปี 2014 คันนี้ ไว้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ